ชั้นอะไร
เข้าค่ายคุณธรรม
ปีไหนสาขาอะไร
โรงเรียน
เพศชายเพศหญิง
บ้านท่าด้วง ตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
แค่นี้แต่ไม่ต้องเขียนชื่อ หรือว่าคุณครูเขารู้อาจารย์
ของ ในช่วงระหว่างวันที่สิบห้าถึงสิบหก
เขารู้คือใคร
สิงหาคมพุทธศักราช
รู้ไหมครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่ะเพราะฉะนั้นน้องๆครับยกสีเหลืองขึ้นมาลูก นะครับยกสีเหลืองขึ้นมา ทุกคนมีสีเหลืองสีเหลืองเป็นตัวแทน โรงเรียน ทำยังไงลูก ไปปีไหนสาขาอะไร เพศชายเพศหญิง แค่นี้แต่ไม่ต้องเขียนชื่อ หรือว่าคุณครูเขารู้อาจารย์ เขารู้คือใคร รู้ไหมครับ อ่ะเพราะฉะนั้นน้องๆครับยกขึ้นมาลูก นะครับยกสีเหลืองขึ้นมา ทุกคนมีสีเหลืองสีเหลืองเป็นตัวแทน โรงเรียน ข้าพเจ้า ขอวโรกาส อธิษฐานจิต เพื่อให้ตัวข้าพเจ้า มีแต่ความสุข ความเจริญ ตลอดระยะเวลา ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเกิด ถือกำเนิดใน ถือกำเนิดในโลกมนุษย์ เกิดเป็นเยาวชน ที่ดี ข้าพเจ้า ขอ โอกาสในครั้งนี้
ตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ
ยืนหนอ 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 ก็บอกว่ายืนหนอทุกคนก็ยืนนิ่งๆสำรวมทำความรู้สึกอยู่ภายใน ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอสงบสำรวมสักครู่หนึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อจะเงียบเสียงไว้สักประมาณหนึ่งนาที ให้นักเรียนสำรวมสงบอยู่เฉพาะตนด้วยสติสัมปชัญญะของตนเองนะนักเรียนนะ เมื่อเห็นสมควรแล้วหลวงพ่อจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าให้ทำอย่างไร
เมื่อท่านมีความประสงค์
เมื่อท่านมีความประสงค์
ที่จะให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่จะให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าร่วมอบรมคุณธรรมจริยธรรม
เข้าร่วมอบรมคุณธรรมจริยธรรม
ค่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแล้ว
เข้าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแล้ว
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกายและใจ
ขอน้อมกายและใจใหญ่นี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ขอน้อมกายและใจ